แต่คงสิไปเก็บบ่ได้ดอก เขากั้นรั้วไว้ สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้คลิปนี้แม่นิดสิพาเก็บ ยอดตั๊กแตน หญ้าตั๊กแตนเอ่อ อ่าหญ้าตั๊กแตนเด้อพี่น้องหรือ Flat pea เด้อพี่น้องหรืออันผักถั่วลันเตาอ่ะหญ้าถั่วลันเตาแล้วก็ยอดกระถินหวานกันเด้อพี่น้องตามมาเก็บนำแม่นิดจ้าพี่น้องแม่นิดสิพาไปเก็บจ้าอุ้ยพี่น้อง หญ้าตั๊กแตน ยอดอวบๆอ่อนๆทั้งนั้นพี่น้อง ที่แม่นิดเอ่อเก็บไปรอบที่แล้ว แซ่บพี่น้องกินครั้งแรกตอนนั้น ตอนนี้ ติดใจจ้ะพี่น้องเลยกลับมาเก็บใหม่ กลับมาเก็บใหม่ก่อนที่เขาสิแก่สิออกดอก ก่อนนี่พี่น้อง นี่ เลือกเอาแต่อ่อนๆเด้อพี่น้องนี่ นี่ แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องนี่ นี่นี่พี่น้องนี่ นี่ เลือกเอาแต่ก้าน แม่นี่ติดใจเลยพี่น้องแซ่บกว่าพันแซ่บกว่าพันหน่อยพี่น้อง นี่ ติดใจแห้ง นี่เลยมาเก็บ พอดีสิกินตำบักฮุงมาเนี่ย ก็เลยมาเก็บนี่พี่น้อง พุ่นอยู่ฟังพุ่นหลายหลาย สมัครเขาสิอยู่ฟังอัน ทางอัน รางรถไฟพี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ มันนี่ก็สิเกาะเอาจังสินี่ดึงค่อยๆเกาะนี่นี่ ดอกงาม นี่ ส่วนมากเขาจะอยู่ฟังพุ่นไหม พุ่นน่ะเสียงหักดังแตบๆพุ่นฟังพุ่นหลายหลาย พุ่นเด้อย่ามเข้าไปฟังพุ่น นี่ นี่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 เป็นมือจับจังสิพี่น้อง นี่ หญ้าตั๊กแตน พัน ใหญ่ นี่พี่น้อง มันนี่มาเก็บ มาเก็บรอบที่แล้วนี่ก็ห้อยมันนี่เก็บอยู่แต่ว่ามันนี่ก็ไม่ได้เอาเหมิดเนาะ หน่อยๆเขาก็แตกอ้วยสวยขึ้นนี่ อันนี้ก็ยาพัดพักกะแตนนั่นพันหน่อยเด้อพี่น้องนี่พันหน่อย กว่ากรอบกว่า ก็เลยเมินพันน้อยไปเลยทีนี้ นี่พี่น้อง นี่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  อู้ นี่ หวานกรอบ ถั่วลันเตาถั่วผู้คักๆนี่ พี่น้อง เดี๋ยวมันนี่สิซิมให้เบิ่งเด้อพี่น้องนี่หญ้าตั๊กแตน อืม แซ่บ ถั่วลันเตาถั่วผู้คักๆมันนี่ก็เลยติดใจพี่น้อง <laughs> มาเก็บอีกไปกินก็ตำบักหุ่งมานี่จ้าพี่น้องมา นี่นี่พี่น้อง นี่ ต้นลำเขาสิเป็นแปะแปะ แปะแปะ เขาก็เลยมีชื่อว่า Flat pea ว่าสั่น แฟลตบ่แม่น fat อ้วนเด้ แฟตตัวนี้เป็นแบบว่า อ่าอีหยังเขาเอิ้นหยังก็ แปรไหม เนี่ย แล้วก็มีอันการจับพี่น้อง นี่นี่ซ้ำนี่ล่ะแซบเนี่ย ซ้ำเนี่ยนะแซบ ถ้าถ้ายอดแก่ไปแล้ว ถ้ายอดแก่ก็นั่นก็สิบ่กรอบพี่น้อง นี่แม่นี่เลยฝ่าวมาเก็บก่อนก่อนที่เขาสิแก่เลย เนี่ย เนี่ย พี่น้อง เนี่ย คือมาเก็บก็เลยมาได้มาถ่ายคลิปซื่อๆวิวบ่มีดอกพี่น้อง <laughs> แต่มักจ้ะมักเก็บมักถ่าย เฮ็ด YouTube ก็เฮ็ดด้วยความมักความชอบ เฮ็ดในสิ่งที่เฮามักเฮาชอบพี่น้อง แล้วเฮาก็สิมีความสุข กับการเฮ็ด บ่ต้องไปฝืนตัวเอง แม่นบ่ นี่ เพราะว่าปกติแม่นี่ก็เป็นคนชอบเก็บผัก ผักป่าผักอันนี้อยู่แล้ว เก็บผักป่าศึกษาผักป่าอยู่แล้วนี่ แห่งมีตัวใหม่ๆมาแห่งอยากลองอยากหยัง นี่พี่น้องแห่งอวบนี่ แห่งอวบแห่งอ่อน นี่ ยิ่งอวบยิ่งอ่อนยิ่งแซ่บ นี่พี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่ อึ๊บ รถไฟพี่น้อง รถไฟเขาคาดีฟ นี่ อึ๊บติด จ้าไปต่อจ้านี่พี่น้อง อยู่ฟังผุ่นแห่งหลายเด้อพี่น้องฟังรถไฟอ่ะ แต่คงจะไปเก็บอะไรดอก เขากั้นรั้วไว้ พี่เบิ่งพี่น้อง นี่ หืม กรอบ กรอบค่ะกรอบเนี่ยแซ่บ หืม ติดใจเจ้าค่ะ ติดใจก็เลยมาเก็บอีกเทีนึง ก่อนเขาสิแก นี่ นี่ไปเบิ่งข้างพี่ นี่พี่น้อง อืมพี่น้อง อวบอวบ อ้วนอ้วนอ่อนอ่อนทั้งนั้น เดี๋ยวเก็บบางนี้แม่นี่กับพ่อแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิไปเก็บอัน กระถินฝรั่งต่อ นี่นี่พี่น้อง เสียงเด็ดความกรอบดังแตบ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 เลย นี่ นี่ คุณนะ ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปตามไปเบิ่งเก็บกระถินฝรั่งต่อพี่น้องนี่หญ้าตั๊กแตนอยู่นี่ก็ขอไปแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง สิไปกินก็ตำบักฮุงสิไปตำบักฮุงแล้วก็ต้มไข่ยางบักตูมกินจ้ะพี่น้องอัน เพิ่งเลิกงานมากก็เลยหิวอ่าคืออยากกินพี่น้อง นี่ก็เลยมาเก็บผักไปแก้ม นี่กินได้สองสามคาบผลละมั้ง เนาะพี่น้องไม่ได้ไปก่อนเบิ้งแล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้งให้มันจำเด้อพี่น้องจ๋าจะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อเบิ้งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปจ้าพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องกลับบ้านกันปะ ไปกลับบ้านไปแล้ว